อ้าวเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับ AkeZeR นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการคืนชีพ Ender Dragon นะครับ หรือมังกรใน The End นั่นเองนะครับ วิธีการคืนชีพก็ไม่ยากฮะอย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเอ่อไอ้นี่ครับคริสตัลที่ End คริส คริสตัลคริสคริสตัลเอออ่านว่าอะไรไม่รู้แหละ โอเคเราต้องเตรียมอันนี้มานะฮะเพื่อที่จะคืนชีพ Ender Dragon นะครับอ่าการคืนชีพก็คือเราต้องฆ่ามันก่อนใช่ไหมอ่าดูนะ นี่ตายแล้วนะครับอ่าโอเค นี่ครับ นี่แล้วก็เลเวลมันจะร่วงโรยนี่ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปกติมันจะมีไข่มังกรตรงนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่มังกรมาไข่มังกรไข่มังกรไข่มังกรไข่ไข่มังกรนี่ครับอ่ะปกติตรงนี้จะมาตรงเนี้ยเนี่ยตรงตรงที่มันอยู่เนี่ยจะมีไข่มังกรอยู่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะอ่ะวิธีการคืนชีพก็ไม่ยากฮะแค่เอา End Crystal นะครับมาวางนี่ตรงนี้นี่ครับก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้นะครับดูนะครับแล้วก็วางตรงนั้นเป็นจุดสุดท้ายนะครับก็มังกรจะคืนชีพกลับมานะครับอ่าดูนี่นี่ครับโอ้โหอลังการครับนี่ครับมันก็จะไปเอ่อฟื้นฟื้นฟูไอ้นี่ต่างๆนะครับฟื้นฟูตรงเอ่อ End Crystal ที่อื่นๆนะฮะน่ะเห็นไหมอ่าโอ้โหอลังการชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปเนี่ยโอ้โหอลังการอ่ะโอ้โหเนี่ยครับมังกรคืนชีพกลับมาแล้วฮะโอ้โหนะครับก็คืนชีพมังกรง่ายๆฮะไม่แน่ใจว่าไอ End Crystal นี่มัน craft ได้ไหมฮะแต่ผมว่าน่าจะ craft ไม่ได้นะครับก็ต้องเปิด Creative Mode แล้วก็คืนชีพเอานะครับอ่ะโหก็เจ๋งฮะเจ๋งแล้ววิธีนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับอ่ามันคืนชีพได้เนี่ยพังเละหมดแล้วอ่าก็สำหรับคลิปนี้ฮะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ชอบมากกด sub เลยนะฮะอ่าครับบ๊ายบาย